หวัดดีพี่เฮียง
สวัสดีจ้าพ่อย
อืม เป็นจั่งใดถุงเงินอยู่ทางใดเดี๋ยวนี้
ตัวเงินเมื่อคืนก็นอนนำแม่อีหล่ะ
อืม
นอนอยู่นี่มันยามมื้อเช้าคุยกันอยู่บัดนี้
อืมเพิ่นไปไสมาถุงเงิน
เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เมื่อหาพ่อไว้พุ่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็
โอ้
เมื่อแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่น พ่อบ่อยู่ห้องเพิ่นว่า
เออ
น้ำก็ว่าบ่เอาไว้ให้ถุงเงินกินน้ำแดงก็บ่เอาไว้ให้ผมว่าซั่นว่า
อืม
อิหยังก็บ่มีกินเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยกลับมาเพิ่นก็หิวเพิ่น ก็เลย แม่ก็บ่ได้เตรียมหยังแล้วแม่ก็ไปเฮ็ดงานก็เลยว่าซี้
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ถุงเงินก็หิวแม่เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า มันก็มีแต่น้ำแดงแม่ซื้อมานี่แหล้วแม่กินของแม่ถุงเงินสิกินของแม่ได้บ่ก็เลยว่าซี้
อืม
บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อันนี้ฝันบ่คือว่าฝันคือจั่งใด
บ่ฝันกลางเว็นนี่แหม
เออคุยกันอยู่กับคือจั่งคุยกับคนเราธรรมดานี่
เออคุยกันก็ธรรมดาเนี่ย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็หิวเนาะเพิ่นหิวเพิ่นก็นอน
อืม
นอนบัดนี้เฮียงก็นอนเนาะ
อืม
นอนแล้วบัดนี้เพิ่นก็โกนเสียงโกนเพิ่นน่ะ
อืม
เสียงโกนเนี่ยก็เลยอัดคลิปไว้
อืม
เสียงมันโกนน่ะ
อืม
บัดปกตินี่เพิ่นอยู่นอนนำมื้อเว็นเพิ่นก็บ่มีเสียงโกนเด้
เออเพิ่นโกนแห้งติ
โกนแฮงสิอัดคลิปไปเบิ่งอัดคลิปให้ฟัง
ฮะ
ได้เปิดบ่อัดคลิปให้เบิ่งนะ
อ่ะบ่ได้โกรธบ่ได้ เปิดแล้ว
อัดคลิปไปให้ฟังนั่นล่ะ
เออ
เสียงโกนน่ะบัดนี้ก็เลยอัดไว้ อัดไว้ก็นอน
นอนโกนคือคนเฮานอนนี่
ยาว เออนอนคือเฮานอนนี่น่ะนอนคือเฮานอนโกนนี่น่ะ
เออ
เสียงโกนหายกว่าเสียงอีหยัง โกนแฮงอีหลีเด้ จนว่าเฮียว่าเอ้าตัวเงินคือนอนโกนคักแท้ฮะ
เออ
เฮียก็เลยอัดคลิปไปให้พ่อฟังก่อนนะเฮียว่าจั่งซี้
อืม
เฮียก็เลยอัดคลิปไปฟังเนาะ ก็บ่มีคนเชื่อเฮียดอกเพราะว่าโกนแฮงอีหลีเสียงเฮียก็เลยอัดมันก็เลยส่งไปพ่อไว้ฟัง บัดนี้เฮียก็เลยว่าเฮียก็เลยบอกว่า ถุงเงินนอนโกนเฮียก็ตะโกนคอดคอดอยู่เฮียก็เลยว่าเอ้าไปพอฟังก่อนเฮียว่า
อืม อืม
บัดนี้ หูเมื่อขึ้น ถุงเงินฟังเสียงแม่เปิดเด้อก็เลยว่าสิ
อืม
ถุงเงินก็จะนอนโกนแต่ลูกว่าซั่นถุงเงินเมื่อยเป็นจั่งซั้นล่ะแม่เพิ่นว่า
อืม
เมื่อยแบบว่าถุงเงินนี่เมื่อยแฮงผมขี่รถไปขี่รถมาผมเมื่อยว่าซั่นว่า
อืม
บัดนี้ผมก็นอนหลับผมปกติผมสิบ่นอนกลางเว็นเพราะว่า ผมเมื่อยหลายผมก็หิวนำว่าซั่น
อืม
น้ำแดงแม่แล้วจะกินอยู่บ่ลูกแม่ก็ซื้อน้ำแดงก็เลยบ่ให้มากิน อันมากินของแม่ไป ก็กินกินแล้ว มัน ก็ว่าเพิ่นหิว มันพอดีรถผลไม้มาเฮียก็เลยซื้อผลไม้ให้เพิ่น กินผลไม้ กินหมักส้มกินแอปเปิ้ลกินฮูบ่กิน แม่ก็ ซื้อแล้วเนี่ยก็ล้างล้างแล้วก็ ปาดเครื่องปาดเครื่องให้เพิ่นกิน
อืม
ก็กินอิ่มแล้วมันก็เลยบอกให้ฟัง
อืม
มันก็เลยว่าแม่แม่เพิ่นว่า
อืม
ถุงเงินฝันเพิ่นว่า
อืม
ของนายฝันว่าจังได๋ล่ะลูกเดว่าสิ ของนายฝันว่าจังได๋ล่ะลูก ผมฝันว่าอัน มีอัน คนอันเฒ่า อันจักทนทางใดบุเพิ่นว่า
อืม
อันอยู่แถวนี้ล่ะคนเฒ่าเพิ่นว่าสิมันเจ้าที่นี่แหละเนาะ
อืม
เจ้าที่อยู่บนเฮ็ดงานเนาะ
อืม
มีเจ้ามีผู้มันเป็นผู้มีหยังเขาตั้งหันศาลเจ้านะ
เออ
มันมีผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อืม
ผู้เฒ่าอัน แล้วก็มีคนหลายหลายในเฮือนหลังนั้นเพิ่นว่า
อืม
มีนางรำมีหยังอยู่เพิ่นว่าสิแม่นเจ้าที่หั่นล่ะ
อืม
อัน เพิ่นเลยว่าโอเคน้อย อันนั้นมาเฮ็ดงานนำอันนี้ แม่บ่เพิ่นว่า
อืม
ครับเพิ่นว่า อันนั้น บักลามาอันผมมาบ่ลูกคือจังผมเห็นว่าซั่นว่า
อืม
อันผมก็มาหาแม่ผมอยู่นำแม่ผมอัน โดนละตัวตาเพิ่นว่า
เออ
ผมก็อยู่นำแม่ผมมาเฮ็ดงานกับแม่ผมว่าซั่นบ้านเพิ่นอยู่พู้นว่าซั่นว่า
เออ
เพิ่นอยู่บ้านหลังนึงเพิ่นว่าผมก็มาเฮ็ดงานกับแม่ผมอยู่พี่เพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ มึงอยากได้เลขบ่เพิ่นว่า
เออ
มึงอยากได้เลขบ่เพิ่นว่า ผมอยากได้อยู่แล้วผมหาเลขให้แม่ผมเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้ ผมหาเลขให้แม่ผม บัดนี้เพิ่นก็เลยเขียนให้เพิ่นว่า
อืม
อันนี้เด้ออันเขียนเอาบักน้อยๆนี่เขียนเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลยว่า903บ่เพิ่นว่า
อืม
903ซื้อเบิ่งเด้อ903เพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยฮู้เมื่อขึ้นจะเดินขึ้นแม่เพิ่นว่าผมเมื่อยหลายหลายเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นฝันนะเพิ่นนอนฝันฝันว่ามีคนเฒ่าเขียนเลขให้เพิ่น
อืม
อันอิหยังก็เลยว่าบักหลาเมื่อยบ่ลูก เมื่อยตีเพิ่นน่ะศูนย์ให้พ่อเพิ่นน่ะศูนย์ให้พ่อเครียดให้พ่อพ่อไปเอาน้ำแดงให้ถุงเงินกินเพิ่นน่ะ
อืม
แต่เพิ่นเอาพระใส่ผมอยู่ห้องเพิ่นน่ะ
อืม
อันผมบ่อยากให้เพิ่นได้มาอยู่นำห้องนำพ่อใดผมบ่อยากอยู่เพิ่นว่า
อืม
อันอีพ่อจะเอาพระอันใดมาอยู่นำห้องคือจังว่าฮักของเงินเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ว่า
อืม
บ่เงินมีพ่ออันอีพ่อมาฮักของเงินดอกแม่เพิ่นเอาพระมาอยู่นำ
อืม
ของเงินมาอยู่นำพ่อดอกผมบ่อยากไปเลยเพิ่นว่า
อืม
ให้ผมมาอยู่นำบ่แม่เพิ่นว่า
อืม
จะมาอยู่กันได้ลูกเลยว่าอยู่นำพ่อนี่ล่ะอิหยังก็เลยว่า
อืม
ผมบ่อยากไปอยู่นำพ่อผมบ่อยากไปแม่ผมบ่อยากไป
อืม
เครียดแต่เมื่อคืนอยู่เครียดแต่เมื่อคืนสิบ่ไปหาพ่อ
อืม
อันได้ยินแต่อันทองอันทองว่าแม่นอีหลีอีแม่เพิ่นว่า
อืม
อิหยังก็บ่ได้เว้าให้ฟังเลยว่าอันเอาพ่อเอาพระไปอยู่อิหยังก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นฟัง
อืม
แต่เพิ่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นก็จมเพิ่นก็ว่าอันเขียนให้พ่อว่าเอาพระใดมาอยู่
อืมเอามาอยู่แค่3 มื้อเท่านั้นละ4 มื้อเท่านั้นละก็เอาไปดอก
บัดนี้
อืม
ผมบ่อยู่แล้วแม่ผมบ่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่า
บอกลูกแน่บอกว่าสิเอาอยู่แค่3-4 มื้อก็สิเอาไปดอกคนมาขออยู่นำซื่อ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าผมบ่อยากไปอยู่นำแม่ละบ่อยู่นำพ่อละผมสิมาอยู่นำแม่เพิ่นว่า
อืม อืม
บัดนี้บ่อยู่เด้บ่อยู่เด้บ่อยู่นี่เด้ไปหาไผอีกบุ
เออเดี๋ยวนี้บ่อยู่บ่
บ่ฮู้ บ่อยู่ไปหาไผอีกบุนี่หายายหาไผบ่ได้บอกอิหยังไปเลย บ่อยู่อีกละไปไสบุ
อืม อืม เพิ่นมาบอกเลขกัน
มัน
เพิ่นว่าอั่น ปู่ภูมิอยู่ข้างบ้านติ
ภูมิอยู่บนเฮ็ดงานพุ่นบนอันเท่าเฮา
โอ้อยู่หม้องเฮ็ดงานก็มีภูมิอีกภูมิหนึ่งบ่
มีแหล้วเนาะก็มีมันอันเจ้าที่เพิ่นอยู่หั่นเนาะ
ติ อืม
ศาลเจ้าอยู่หั่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็ไปนอนเพิ่นเมื่อยเพิ่นน่ะเพิ่นเมื่อยมากก็จอดรถแล้วเพิ่นก็ไปนอนเพิ่นหิวเพิ่นน่ะพ่อไปเอาน้ำแดงเอาหยังให้ผมกินเพิ่นน่ะแม่ก็ยังบอกว่าพ่อว่าสิขึ้นยามมื้อแลงมื้อแลง
อืม อืม
ถุงเงินไปก่อนแม่ก็เลยว่าสิ ถุงเงินก็ไปก่อน
อืม
พ่อสิเอาอิหยังเวลาใดมาเฮ็ดให้อันถุงเงินกินพ่อก็ไปเฮ็ดงาน
อืม
พ่อบ่ได้อยู่ซื่อ
เอา
จักผู้ใดเพิ่นเอาพามามาไว้หยังผู้อยู่ห้อง
เออ
อีแม่จะเมื่อเด้ออีแม่จะเมื่อเมื่อ
เออ
เมื่อ เพิ่นว่าไปเหี่ยว
เอาข้างหนึ่งแบตเบิดแล้วหั่นน่ะโอ้ยเห็นไหม
อีแม่ อันนั้นบ่ให้เมื่อบ่ให้เมื่อเพิ่นว่า
เออ
ไม่ให้แม่เมื่อ
อ๋อ
อีพ่อจะเพิ่นบ่ฮักแม่ดอกเพิ่นบ่ฮักถุงเงินดอกคันเพิ่นฮักเพิ่นเอาผู้อื่นมาไว้หยังอยู่ห้องเอาพระหยังมาอยู่ห้องเพิ่นว่า
เออ อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเครียดเพิ่นก็เลยเครียดเพิ่นก็ว่าบ่เมื่อบ่เมื่อบ่เมื่อหาพ่ออีกแล้วบ่เมื่อหาพ่ออีกแล้วเพิ่นว่า
อืม
สิมาอยู่นำแม่เพิ่นว่า อยู่ศรีสะเกษพุ่นติเฮียเลยว่าไปอยู่เรือนไปอยู่เรือนแม่เพิ่นเลยว่า
อืม
อันไผสิหาให้ผมกินเพิ่นว่าโอ๊ย การ มีคนหาก็หากินเองตั่วเนาะเฮียเลยว่าจั่งซี้
อืม
ที่ว่าบ่อยู่เรือนแม่พุ่นติก็อยู่กับตาอยู่เรือนอยู่กับอัน ตาขุนไก่ไปก็เลยว่าตาที่เรือน
อืม
เฮียนนั้นมันชื่อเพิ่นชื่อขุนไก่โอ้ขุนไก่
อืม
ไปอยู่กับอันตาขุนไก่ไปก็เลยว่า
อืม
เดี๋ยวปาตาขุนไก่เพิ่นก็พาหากินดอกลูกก็เลยว่าสิ
อืม
ไปอยู่นำเพิ่นไปก็เลยไปเฝ้าเรือนให้แม่ก็เลยว่าสิ
เออ
บัดนี้ แม่บ่ไปบ่ไปเด้อเพิ่นว่าเพิ่นยังสิไปบ่อยู่เรือนแม่เพิ่นว่า ก็เลยไปอยู่กับตาขุนไก่อยู่บ้านมันมีอันตาขุนไก่เฝ้าบ้านให้แม่อยู่
อืม
เพิ่นก็เลยว่า บ่แม่บ่ไปบ่ไปดอกเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็เครียดเพิ่นก็เครียดบ่ไปดอกเพิ่นว่าไปหาไปดอกเพิ่นว่า
เออ
บ่อยากส่งเงินอยู่บ่ให้อยู่อยู่ฮักอยู่ฮักอยู่ก็เลยว่าสิ
เออ
สิไปอันนี้จากแม่จั่งใดแม่ก็อันเหงาติพวกนายบ่มาอยู่กับแม่
อืม
แม่ก็เหงาติเนาะลูกก็เลยว่าไปอยู่นำพ่อไปลูกไป
อืม
บัดนั้น บ่เพิ่นว่าบ่ไปเพิ่นว่าแต่ว่าพระทางใดมาอยู่เพิ่นว่าเฒ่าๆเพิ่นว่า
อืม
เฒ่าๆเพิ่นว่า อันมานั่งโจโคอยู่เพิ่นว่า
อืม
ผมอัน เฮ็ดหยังผมก็เฮ็ดบ่สะดวกสิเล่นก็เล่นบ่สะดวกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังก็บ่สะดวกเพิ่นว่าสิมีคนมาอยู่ห้องผมบ่อยากอยู่เพิ่นบ่คืออยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นว่า
เออ เออ
เพิ่นก็จ่มมันเพิ่นก็อยากเมื่ออยากหยังเพิ่นก็เครียดเพิ่นก็ เสียงนอนโกนแต่เปิดเพิ่นไปยังอันเปิดให้มันยังอัดไปฟังนะ
เออ
เสียงดังอีหลีพอเอ้ย เป็นหยังถ่ายคลิปบ่เห็นเอาคลิปเบิ่งเอา
เออ
ถ่ายบ่เห็นยังตายอยู่เด้
เออ
นอนคนใหญ่แฮงล่างใหญ่เด้มันตัวเงินน้อยๆเด้
เออ
ตัวเงินมันอ้วนใหญ่เด้พอใหญ่
อืม
จับ
ใหญ่แล้วถุงเงินคนตัวใหญ่อยู่แล้ว
ยังถ่าย มันคนใหญ่เนาะ
อืม
มันก็มันบ่สูงดอกแต่ว่ามันน่ะคนใหญ่คนอ้วน
อืม
บัดนี้ คนนอนจะลึงลึงอยู่เนี่ยก็ถ่ายว่าสิถ่ายไปพอเบิ่งถ่ายบ่ได้ มันยินแต่เสียงโกรธ
อืม
บัดนี้ มีคนฮู้ดอกสิบ่มีคนเชื่อดอกคันบ่ได้ยินเสียงกลอีหลีนะ
อืม
ก็สิมีคนเชื่อดอกคัน เฮียงอยู่ผู้เดียวนะ
เออ
นอนก็สิแม่นเมื่อยแฮงว่าเมื่อยเครียดตกไปให้เฮียงฟังว่าพ่อนี่ เอาไปมาอยู่เครียดหลายศูนย์หลาย
อืม
ศูนย์เครียดเนี่ยเราไปอยู่บ้านแม่ไปลูกไปอยู่บ้านแม่ไปอยู่มันคนอยู่อยู่กับตาคนไก่ว่าซั่นป่ะ
อืม
ตาคนไก่พอบ้านให้แม่อยู่ก็เลยว่าไปอยู่นำตาไปตาละหาให้กิน ก็เลยว่าสิบ่มีคนอยู่ก็ไปอยู่พุ่นละลูกไปก็เลยว่าอยู่ตาแม่อยู่บ้านเนาะก็เลยว่าสิ
อืม
บ่แม่บ่ไปผมบ่ไป
เออ
แต่แม่อยู่ไสผมก็สิอยู่หั่นเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นก็จมเป็นจมซั่นนี่บ่ จมแบบนี้ล่ะ
อืม
บัดนี้ เราไปอยู่นำพ่อลูกไปอยู่นำพ่อไปลูกไปพ่อเราก็เดี๋ยวก็เอา
อืม
เราก็สิไปอยู่มื้อสองมื้อก็สิเมือดอกอันเมียก็สิฟังซั่นเนาะ
อืม
บัดนี้แม่สิบอกพ่อเองดอกหรือว่าสิบ่แม่สิบอกกับพ่อเอง
อืม อืม
แม่ก็บ่เมือคือกันนะก็มีคนมาอยู่ก็แม่สิไปนอนกับพ่อจั่งใดก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อัน แม่บ่ต้องเมือ คันมีคนมาอยู่นำพ่อแม่บ่ต้อง
เออ แต่ว่าตัวเลขกัน ของน้องตัวเงินเพิ่นได้นี่ เพิ่นเว้าให้ฟังคักกันบ่
เพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่าอันตาเพิ่นว่าเอานี่กูเอาเลขให้เพิ่นว่า
เออ
ตาเอาเลขให้เพิ่นว่า อันมึงลองให้แม่มึงซื้อเบิ่งเพิ่นว่า
เออ เออ
ให้แม่มึงซื้อเบิ่งเด้อตาก็บ่เคยให้ไผได้ล่ะเพิ่นว่า
โอ
ครั้งแรกเพิ่นว่าจั่งซี้
้ โอ้
ครั้งแรกได้นี่กูอันตาให้เพิ่นว่า
เออ
ตาบ่เคยให้ไผจักเทื่อได้บักหลาเพิ่นว่า
โอ้
บักหลามาก็เลยว่าเออบักหลาหาเลขให้แม่อันตาสิให้เพิ่นว่า
อืม อืม
ก็นอนโกนโขโขอยู่เนี่ยก็เลยได้ถ่ายอัดคลิปไปพอเบิ่ง
อืม เออ903ว่าติ
903
ให้ตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียวเอออีกตัวหนึ่งเพิ่นวางได้เนาะเดี๋ยวๆๆบอกอยู่ตัวหนึ่งว่าอีหยังเนาะเลขล่างอีหยังเนาะ
อืม อืม อืม
เลขล่างอีหยังวะ เดี๋ยวนึกก่อนเพิ่นบอกตัวหนึ่งอยู่3553นี่บ่ มัน25เนาะยังบ่ได้เขียนไว้เด้
อืม
ยังคาแต่อัดเพิ่นนอนมันดังอยู่
อืม
3555 25นี่ล่ะนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะ
อืม
25 35นี่ล่ะ
ถามเพิ่นใหม่
เออนี่ล่ะสิถามเพิ่นใหม่มันจำบ่ได้
ถามเพิ่นคักๆอืม เออ
เพิ่นบอกอยู่สองตัวล่างนี่ล่ะแต่ว่าเฮียงก็บ่รู้เฮียงจำบ่ได้
เออ อืม
เฮียงจำได้แต่ต้นตัวอันเก้า 903จ้ะ
เออ
เพิ่นบอกมันมีอยู่สองตัวแต่ว่าตัวใดบ่ฮู้เดี๋ยวก็สิถามอีกก่อนให้เพิ่นมาอีกก่อน
เออ
วันนี้พอจะอัดเสียงมึงเด้อคันว่าเฮียงเว้า
อืม
อัดเสียงฟังเบิ่งเฮียงอัดเสียงไปไอ้ไล่ไปให้พ่อเบิ่ง
เออ เออเออเออเอาขนาดเพิ่นก็เว้าซ้ำนี่แหละเพิ่นก็ย้ำอีหยังอีกบ่บัดนี้
เพิ่นก็ว่าย้ำก็เครียดเพิ่นก็บอกแต่เฮียงฟังว่าผมบ่ไปผมบ่ไปหาพ่ออีก
เออเอาบ่ไปจังไดน้ำแดงขึ้นให้ไว้แล้วซื้อน้ำแดงมาให้ตั้งหลายแล้ว
สิได้ไปบ่เครียดจังซ้ำน่ะ
มาคือเก่าหั่นล่ะเอิ้นมาก็มาคือเก่าหั่นล่ะเอาก็แห่งว่าเลขชุดนี้ถุงเงินเอามาปล่อยก่อนนี่903เนาะ
903แต่ว่าเลขสองตัวจำบ่ได้
เออเอาสองตัวค่อยถามลูกใหม่อีกเทื่อนึง
ค่อยถามใหม่
อืม
มันกำลังเครียดมันก็เลยบ่อยากเว้าอีหยังมันก็เลยบอกคำหนึ่งสองคำมันก็
อืม
มันก็นอนมันเมื่อยเพิ่น
อืมเสียงโกนปานคนบ่ติ
ฮะ
เสียงโกนปานคน
เออก็ฟังมึงสิเลยอัดไป
เออดังโกกโกกอยู่
เออ
เออ
เสียงดังอยู่ไดดังหาคนเลยล่ะ
อืม